อ้าวสวัสดีนักเรียนยืนดีๆเช้าวันนี้ วิชาเกษตร ครูจะพามาปลูกข่า นี่รู้จักไหมข่านี่ ข่ามันก็มีหลายประเภทมีข่าแดงข่าเหลือง แต่ว่าวันนี้ครูจะมาสอนวิธีการปลูกข่าตาแดง ซึ่งมันเหมาะกับบ้านเรา ตะไคร้ก็มีเดี๋ยวค่อยปลูก วันนี้ครูจะใช้ภาษากลางเข้าใจไหมจะให้เพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพ ที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆเมืองหลวงเขาได้เข้าใจด้วยเวลาพูดภาษากลาง ยืนดีๆเด็กหญิงเขียวเอานั่งลงดีนั่งลงก็ได้เอานั่งลงดูเอาตีนสิ้นด้วย นี่ข่าตาแดงนี่เราปลูกไว้ใกล้ๆครัวเรือนเราถ้าไม่มีพื้นที่ดินก็ปลูกใส่กระถางก็ได้ นะ มันยากไหมเนี่ยมันยากไหมเนี่ยมันไม่ยากหรอก อย่าไปหาขอเขา บางบ้านเนี่ยมีแต่ขอตื่นขึ้นมาอยากกินต้มปลาก็ไปขอข่าขอตะไคร้ ต้นเดียวลองปลูกดูเอาไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวดู อันดับแรกขุดหลุมไว้ ขุดหลุมก็เอาพอประมาณนี่แหละหลุมเล็กหลุมใหญ่แล้วแต่ตามใจชอบแต่ว่าหลุมพอขนาดนี้แหละเท่าที่ครูทำนี่ พอดีแล้วเราก็เติม น้ำลงไปในหลุมให้ชุ่มชื้น จากนั้นเอาปุ๋ยคอกรองพื้น ดูนะดูดู เวลาไปทำแล้วทำไม่ถูกมันก็ปลูกไม่เกิดเดี๋ยวมันจะรากเน่าอะไรไม่รู้เรื่อง เนี่ยข่าเราขุดมาเนี่ยเราเอามาแช่น้ำไว้ก่อนสักคืนหนึ่งก่อน เสร็จแล้วดูนี่มันมีรากเห็นไหมนี่เรามีเขามีรากไหมนี่ ดูแลรากเขาอย่างดีเอาลงไปเลย นี่ เอาดินกบลงไปที่รากเขาก่อนนี่ กบรากเขาให้ดีๆมิดมิดดีๆหลุมขนาดนี้ปลูกสักสองสามหัว เนี่ยครูครูขุดไว้เนี่ยเป็นเงี้ยงเนี่ยนี่ลงไปเนี่ย ดินกบลงไปเลย เนี่ย หัวอย่างใหญ่ไปก็แยกออกนี่ดูดูดู อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาดินกบ กบลงไปที่รากเขาก่อนเนี่ยลงไปถมรากเขาเข้าใจไหม ดูนะเด็กหญิงเขียวดูดูเวลาดูทำให้ดูเนี่ยมีแต่เล่น ไปสับประกอบกับเพื่อนอยู่นั่นแหละ นี่ เวลาปลูกก็ปลูกไว้ใกล้ๆหลังบ้านเวลาจะกินมันก็เก็บกินง่ายเขาเรียกว่าผักสวนครัว ไม่ใช่ตื่นขึ้นมาวิ่งแต่หาขอเขาขอเขา บอกพ่อกับแม่ด้วย ให้ไปขอบ้านเขาใจดีเขาก็ไม่ว่า อืม แค่นี้แหละแค่นี้เราก็รดน้ำ ให้ชุ่มชื้นนี่ นี่เห็นไหม ยากไหมเนี่ย แล้วเราก็เอาปุ๋ยคอกโรยหน้าหน่อยนิดนึง เอออย่างนี้ จากนั้นหาฟางมากบ หน้าแล้งถ้าปลูกหน้าแล้งก็หาฟางมากบเพื่อให้ หน้าดินเขาไม่แห้ง เข้าใจไหมเด็กชายเบคแฮม เนี่ยการปลูกข่าตาแดงเนี่ยมันไม่ยากเลยยากไหมเนี่ยที่ครูทำให้ดูเนี่ย ฮะแล้วก็รดน้ำทุกวัน ดูแลเอาใจใส่ไม่ใช่ว่าจะวิ่งไป หาเล่นไม่รู้เรื่องรู้ราว นี่อย่างเงี้ย ยากไหมเนี่ย เข้าใจไหมเด็กหญิงเขียว อ้าวถ้าไม่ถ้าเข้าใจแล้วแยกย้ายกันไปปลูกแล้วครูจะไปดู ถ้าทำไม่ได้นะเดี๋ยวครูจะไปให้ผ่านเลย แค่นี้